รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ กรุงเทพมหานครแห่งความสุข มิติใหม่ของการเดินทางเรือเชื่อมรางเพื่อสร้างมหานครแห่งความสุข โดยกรุงเทพมหานครได้เปิดทดลองเดินเรือในคลองภาษีเจริญ และให้บริการฟรีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา จากวันนั้นผลการดำเนินงานเป็นอย่างไร ไปติดตามกันครับ
มาด้วยเรือกทม
เท้าเยอะมากฮะจากอกเก้ามาขึ้น บางหว้าเนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ย
ฟรีค่ะ แล้วก็รถไม่ติด
สะดวกกันนะ
การเพิ่มทางเลือกการเดินทางด้วยเรือโดยสารที่คลองภาษีเจริญ เป็นการเชื่อมต่อการเดินทางจากคนในชุมชนที่พักอาศัยติดคลองภาษีเจริญ ให้สามารถเข้าถึงจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งมวลชนชนิดอื่นได้สะดวกมากขึ้น โดยสามารถนั่งเรือมาลงที่ท่าสะพานตากสินเพชรเกษม เพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีบางหว้าได้ โดยมีทางเดินเชื่อมต่อถึงกัน เรือโดยสารคลองภาษีเจริญ เส้นทางท่าเรือประตูน้ำภาษีเจริญ จนถึงท่าเรือเพชรเกษม หกสิบเก้า ระยะทางประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ผ่าน สิบห้า ท่าเทียบเรือ ขอให้บริการชาวกรุงเทพ โดยมีการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยกับเรือทุกลำ
ซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยอยู่ริมฝั่งคลองสิบภาษีเจริญนี้สามารถ นั่งเรือไปขึ้น บี ที เอส ได้นะครับ
ขอบคุณกทมค่ะ ให้มีตลอดไป จะสะดวกขึ้นมาก
การแก้ไขปัญหาการจราจรคับคั่งในเมืองมหานคร จำเป็นต้องใช้ระบบการขนส่งมวลชน เช่นรถไฟฟ้า รวมทั้งการคมนาคมทางน้ำ จึงจำเป็นต้องมีจุดเชื่อมต่อการขนส่งมวลชนในระบบต่างๆเข้าด้วยกัน เพื่อการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วของชาวกรุงเทพมหานครแห่งความสุขครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหาน